ສຸມຂອງບ່າວສອນກໍຫັກໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະ ຕິດຕາມບ່າວສອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວສອນກໍຊິມາເກືອໄກ່ພີ່ນ້ອງ ຍາມແລງເນາະ ແຕ່ລະວັນຊິເກືອໄກ່ທຸກມື້ ແລ້ວກໍຊິມາປ່ອງເປັດເຂົ້າຄອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັດກໍໄລ່ເຂົ້າຄອກຍາກໆ ພີ່ນ້ອງ. ກະບ່າວສອນກໍຊິໄປໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັດໄກ່ຂອງບ່າວສອນ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີໄມ້ ເປີດກວ້າງໆ ດູ. ໂອ້ ມັນຢາກບິນ. ປີເຕີ ຈັດການ ປີເຕີ ຈັດການ ປີເຕີ ຈັດການ ຈັດການມັນ ຈັດການມັນ ຈັດການ ປີເຕີ ຈັດການມັນ. ລັດ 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 ລັດ. ນີ້ ປີເຕີຄູ່ໃຈພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໝາຂອງບ່າວສອນນະ ໝາຂອງບ່າວສອນ ໝາໂຕດຽວນີ້. ບ່າວສອນແພງຫຼາຍເນາະ ໝາໂຕດຽວນີ້ເນາະ. ບ່າວສອນລ້ຽງໝາມາສາມໂຕ ລົດຢຽບສອງໂຕຕາຍໝົດພີ່ນ້ອງ. ຍັງເຫຼືອໂຕນີ້ ໂຕນີ້ລົດຢຽບສາມເທື່ອຍັງບໍ່ຕາຍພີ່ນ້ອງ ສາມເທື່ອຕຳເລີຍ. ລົດວີໂກ້ເຂົາຊົນຈົນແຂ້ວບິດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປີເຕີ ປີເຕີ ໜູ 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 ປີເຕີ ໜູ. ວ້າຍ ວ້າຍ ອີບ້າ.
เด้อเด้อมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่นี่หนูนี่ นี่หนูหนู หนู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  หยอกพระเจ้ามักหยอกพระเจ้าพี่น้องมอมิเตอร์นี่ น่ะน่ะเห็นช่างน่ะเห็นช่างน่ะเห็นช่างน่ะ เอาแล้ว เอาแล้วเห็นช่างน่ะ เอ้ย เก็บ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  เอามามาสิเกลือเขามา
บ่พาวเอาเป็ดเขาขอกก่อน เป็ดและ
คือรอไก่ ซุ่มเขาบ่ซ้อนก็ฮักมาแล้วพี่น้อง ไก่ก่อนรอไก่ก่อน เอาเขาได้ไหมตัวนี้
ตอนนี้หันมือว่านนี่หันเงาย่างบ่ได้
มันต้องป่นกำห้ำยังกินได้ยังสิกิน ปีกายนี่ไก่ของบ่าวสอน หลายกว่านี้พี่น้อง มันติดเชื้อมันติดผากกะเลยตายหมดเลยยังเหลือไก่2-3ตัวพี่น้องอันนี้มันก็ กำลังเกิดใหม่เนาะ ปีกายนี่ก็เป็ด30โตวพี่น้องเป็ดบ่าวสอน30โตวตายหมดเลยพี่น้องมันต้องเสียดาย ตายยกคอกเลย มันติดผากเนาะ จักบ่ฮู้ว่าแนวบ่ฮู้ว่าจักสิเอาหยังรักษามันดีเอายามาให้กินก็บ่ดีพี่น้อง เหงาแล้วก็ตายเหงาแล้วก็ตาย นี่บ่าวสอนสีผ้า มาเบิ่งหนูของบ่าวสอนเลี้ยงไว้เนาะ เลี้ยงแต่ยังน้อยๆพี่น้อง เบิ่งหนูฝึก สอนสิครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หนูฝึก7โตพี่น้องที่แรกอันบ่าวสอนก็เลี้ยงมา2โตเนาะ แล้วก็มันก็ออกลูกมาสุดหนึ่ง พอดี7โตพี่น้อง รวมทั้งหมด7โตเนาะ มาอยู่ในท้องพี่น้อง สองสี่หก หนูของบ่าวสอนบ่เห็นพี่น้องตัวหนึ่ง มื้อนี้บ่าวสอนก็บ่อยู่เฮือนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนก็บ่อยู่เฮือนเนาะ โอ้เข้ามาหลักแล้วพี่น้องเอ้ย หนู7โตเห็นหนู6โตพี่น้อง เขาหลักแล้ว หนูบ่าวสอนก็เสียตัวหนึ่งพี่น้อง หนูบ่าวสอนปกติก็7โตเนาะมื้อนี้บ่าวสอนก็บ่ได้อยู่เฮือนพี่น้อง เมื่อส่งแม่อยู่กับบ้านดอนพี่น้องบ้านเกิดของบ่าวสอนเองเนาะ เมื่อห่อเขา คนก็บ่อยู่เพราะคนพี่น้อง ว่าเฮือนไว้กำลังมาบางได้นี่พี่น้องมาส่องเมืองหนูแล้วก็มาเกลือไก่แล้วก็มาส่องเมืองหนูว่าสิให้พี่น้องเบิ่ง ก็บ่เห็นตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ บ่าวสอนเอาลังกะซีปิดไว้มื้อเช้านี่ก็ ดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามาเบิ่งก็มันก็ผิดปกติอยู่พี่น้อง ย้านคนลักพี่น้อง เพราะว่าเฮือนบ่าว son ก็มีคนลักตลอดพี่น้อง ว่าแต่หนีจากเฮือนก็ถือว่าเสียแล้วนะพี่น้อง ว่าแต่หนีจากเฮือนถือว่าเสียโลด ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดลักพี่น้อง ก็บ่าว son ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้อง ติดตามบ่าว son เป็นกำลังใจให้บ่าว son เด้อพี่น้อง บ่าว son ก็เว้าก็อาจสิบ่เรียนบ่ไหลปานใดพี่น้อง ก็สิก็เว้าก็สิขัดข้องก็ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สิจบคลิปนี้เนาะ ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ขอกล่าวว่าสบายดีพี่น้อง